สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading Channel แล้วก็ขอกราบสวัสดีชาวราศีกันย์ ลัคนากันย์ทุกท่านนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ เดือนนี้เข้าสู่เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีใหม่ไทยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็เรามาดูกันว่าชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะ เบื้องต้น ใบแรกเลยคุณได้ไพ่ The Hierophant นะคะ ไพ่ The Hierophant นั้นมันเป็นอะไรที่บ่งบอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใหญ่ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การที่ได้รับความเมตตากรุณา การที่คุณได้รับความเอ็นดูจากผู้ใหญ่ จากเจ้านาย ผู้บังคับบัญชานะคะ ในบริษัทในองค์กร หรือการได้เลื่อนขั้น เป็นอีกจุดจุดหนึ่งสำคัญของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ นะ พอพูดเชิงในเรื่องราวของอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว ชาวราศีกันย์เหมาะและควรมากๆนะคะ ที่จะไปทำบุญ ไม่ว่าจะทำบุญแบบในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ที่ขึ้นชื่อว่าทำบุญนะคะ ทำบุญแบบไหว้พ่อไหว้แม่นะคะ ดูแลอุปการผู้อุปการะคุณนะคะ หรือแม้กระทั่งดูแลลูกของเราให้ดีนะคะ หรือว่าพูดในสิ่งดีๆ คิดในสิ่งดีๆ หวังดีต่อคนอื่นในสิ่งที่ดีๆนะคะ ไปทำบุญใส่บาตรนะคะ ไปทำบุญวันเกิด ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็หรือทำชำระค่าน้ำค่าไฟในวัดนะคะ หรือช่วยเหลือผู้ยากไร้อะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่กำลังตามศรัทธาของชาวราศีสิงห์ อ่า ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะ อีกอย่างหนึ่งเลยไพ่ตัวนี้นะคะ บ่งบอกว่าถ้าคุณได้ทำสิ่งนี้แล้ว ที่ผู้อ่านกำลังเอ่ยถึงหรือพูดถึง ตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จและบุญบารมีวาสนาต่างๆของชาวราศีกันย์ คุณจะมาหาชาวราศีกันย์หมดเลย ทำให้ชาวราศีกันย์คิดสิ่งใดก็ได้ไว อยากได้อะไรก็ได้ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนา รออะไรอยู่ก็ได้มา ดูสังเกตจากหน้าไพ่เลยนะคะ ไพ่เสียมีอยู่ไม่กี่ใบ ที่เหลือมันคือความ เขาเรียกว่าความโชคดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นที่คุณไปกราบไหว้ขอพรไปขอมูนะคะ ไปขอบนบานศาลกล่าว เขาจะกำลังประทานพรให้ชาวราศีกันย์นั้นได้สมดังที่คุณไปขอมานะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ได้เตรียมตัวแก้บนได้เลยนะคะ ราศีกันย์ได้ The Hierophant ที่เป็นชาวราศีพฤกษ์ธาตุดินเหมือนกันมาเสริม นั่นหมายความว่าชาวราศีกันย์กับชาวราศีพฤกษ์เมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่ในจุดเป็นตัวตนของตัวเอง คุณจะมีความมั่นคงแข็งแกร่ง เป็นดินที่มีความแข็งแกร่งยึดเหนี่ยวแน่น นะคะ มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นที่ทำมันให้สำเร็จนะเป็นแบบนี้นะคะส่วนใครที่กำลังมองหางานใหม่ถ้ามองในเรื่องของการงาน ชาวราศีกันย์นะคะคุณมีโอกาสได้สอบเป็น ทหารตำรวจนายร้อย <coughs> นะคะมีโอกาสได้เป็นทหารตำรวจนายร้อย หรืออีกในหนึ่งเลยได้รับราชการทำงานอาจจะทำงานรัฐรัฐวิสาหกิจก็ได้ Hierophant Chariot ก็มานะคะอาจจะทำงานเกี่ยวกับบริษัทที่เขา ทางด้านการสื่อสาร นะคะ Chariot หรือ Hierophant บริษัทเกี่ยวกับการสื่อสารการโทรคมนาคมบริษัทพวก กลุ่มสื่อสารต่างๆนะคะหรือทำงานเกี่ยวกับ วิศวกรกรมโยธานะคะหรืออะไรที่เกี่ยวกับ ถนนหนทางอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสได้ทำและถ้าชาวราศีกันย์เป็นคนที่ชอบ ที่จะเป็นคนเผยแพร่ทางด้านศาสนา นะคะเผยแพร่ในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เป็นผู้สอนเป็นครูครูบาอาจารย์ทางด้านศาสนาหรือทำงานเกี่ยวกับวัฒนธรรมองค์กรต่างๆแล้วไปเป็นวิทยากรให้กับองค์กรต่างๆ คุณมีโอกาสรุ่งมากๆนะคะ เรื่องเรื่องการทำแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการวิทยากรไปเป็นวิทยากรสื่อสารเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีหรือว่าศาสนาไปอบรมสั่งสอนอะไรต่างๆแล้วแต่ไม่ได้เป็นได้ง่ายๆแล้วฉันก็ชาวราศีกันย์มีโอกาสได้เป็นได้ทำ ถ้าได้ทำแล้วรุ่งนะที่ผ่านมาต้องบอกว่าชาวราศีกันย์ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยเพราะอะไร Ace of Swords นะคะดาบหนึ่งดาบหนักมากกว่าจะได้ชัยชนะครั้งนี้มา กว่าจะผ่านพ้นอุปสรรคนานาเลือดแทบกระเด็นเลือดอ่าน้ำตาแทบจะเป็นสายเลือดนะคะคือทุกอย่างมันโหดหฤโหดนะคะเจ็ดดาบก็มาอาจจะเคยโดนคนกลโกงอะไรต่างๆเข้ามานะคะทุกอย่างมันใช้เวลาสำหรับชาวราศีกันย์ยิ่งมีราชาดาบมาทับตัวแบบนี้อะไรไหนๆนางมันอะไรหลายๆอย่างมันถูกกดทับบนไหล่ ของชาวราศีกันย์ไม่เป็นไรค่ะคุณจะผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกเคลียร์ออกไปปัญหาอุปสรรคต่างๆจะที่เคยที่เคยเข้ามารุมเร้าชาวราศีกันย์ลัคนากันย์มันจะหายไป มันถึงเวลาที่ชาวราศีกันย์นั้นจะพบเจอความสุขและความสำเร็จสักทีนะคะครั้งนี้ปีนี้ชาวราศีกันย์เป็นต่อในทุกๆเรื่อง นะคะนอกจากชาวราศีพฤษภแล้วเราชาวราศีพฤษภแล้วชาวราศีกันย์ก็เป็นอีกชาวราศีหนึ่งนะคะที่จะคว้าความสำเร็จมีความสุข นะคะอีกมุมหนึ่งของชาวราศีกันย์ธาตุดินได้เหมือนกันนะคะส่วนสำหรับใครนะคะทำในเรื่องของทำธุรกิจอยู่ผู้อ่านจะบอกว่า อย่าไปลงทุนร่วมกับคนอื่นคนที่เราไม่รู้จักแม้กระทั่งเอ้ยโทษทีค่ะแม้กระทั่งเพื่อน นะคะ ที่คุณรู้จักมักจีนั่นแหละ ก็อย่าไปลงทุนกับเขา เพราะว่าเรื่องของเรื่องนะคะ ตำแหน่งที่หกของคุณได้เจ็ดดาบ เคียงคู่กับ อ่า The Chariot ก็คืออาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักแนะนำให้รู้จัก เป็นเพื่อนของเพื่อน หรือเป็นญาติของฝั่งเพื่อน หรือว่าเป็นคนในครอบครัวที่รู้จัก ไม่ต้องไปไว้ใจ เรางดทำธุรกรรมต่างๆ ลงทุนต่างๆ เปิดธุรกิจ อะไรต่างๆ กับกลุ่มคนเหล่านี้งดค่ะ เพราะคุณกำลังจะสูญเสียการเงินให้เขา คุณจะถูกหลอก เพราะฉะนั้นถ้าผู้อ่านเตือนแล้วอย่าไปทำ ไม่ว่าจะเป็นลงทุนแล้วได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ เขาเอาบัญชีมาโชว์เราก็แล้วแต่ว่าได้เงินหมื่นนะ เดือนนี้ได้หมื่น เงินนี้ได้สองหมื่น มีเงินบัญชีเข้ามาเยอะก็แล้วแต่เราไม่ต้องไปทำ ไม่ต้องไปสนใจค่ะ นะคะ ให้ระวังไว้ก่อนเดือนนี้จะมีคนเข้าหา แต่งตัวดูดีขับรถดีทุกอย่างมันเป็นเปลือกนอกที่เขาสร้างมาเพื่อหลอกลวงเอาเงิน แล้วก็สร้างความเชื่อถือให้ตัวเขาเองที่การจะเอาเงินจากคนอื่น เพราะฉะนั้นจะต้องระวังเรื่องนี้มากๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นขนาดนี้เพื่อจะมาเตือนว่าชาวราศีกันลัคนากันควรที่จะเอาเงินตรงนั้นไปทำบุญดีกว่า หรือดูแลอุปการผู้อุปการะคุณเราดูแลตัวเราดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นนี้เรื่องตรงนี้จะต้องระวัง สำหรับคนที่กำลังมองอยากทำธุรกิจอยากลงทุนอยากอะไรแล้วแต่ให้ศึกษาด้วยตัวเองให้มากๆ ตอนนี้สื่อออนไลน์ต่างๆ ในหลากหลายช่องทางเขามีให้ อ่า เขามีให้ความรู้ฟรีนะคะ เยอะแยะ เราไม่ต้องไป <coughs> ลงทุนไปซื้อคอร์สต่างๆ เพื่อไปนั่งฟังนะคะ แต่ อ่า หลายๆอย่างก็อยู่บนออนไลน์นะคะ ถ้าเชื่อถือจริงๆนะคะ ศึกษาแล้วจริงๆ ค่อยลงทุนอันนั้นก็ไม่ว่ากันนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมด้วยความดาบอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ นั่นหมายความว่ากว่าเราจะผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้มาได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะฉะนั้นเราก็พยายามดูแลรักษาการเงินของเราให้ดีๆในตำแหน่งที่ห้า <coughs> ตำแหน่งที่ห้านั้นนะต้องบอกว่าในเรื่องของการเงินชาวราศีกันเริ่มจะดีขึ้น บางคนเริ่มจะได้กำไรจากทรัพย์สินที่คุณลงทุนซื้อไป ลงทุนปล่อยเช่าปล่อยขายปล่อยอะไรก็แล้วแต่ หรือบางคนธุรกิจของคุณเพิ่งจะฟื้นฟู ในเรื่องของร้านค้าร้านขายขายส่งขายปลีกนะคะ หรือร้านอาหารอะไรก็แล้วแต่ที่คุณได้ลงทุน การเงินเริ่มจะมา เมื่อก่อนมันอาจจะฝืดนิดนึง ตอนนี้เริ่มดีขึ้น เริ่มได้จับเงินก้อนให้ได้เห็นนะคะ ใครที่จะทำธุรกิจตัวเอง คุณมีโอกาสได้ทำธุรกิจตัวเอง บอกเลยค่ะว่าเดือนตั้งแต่เดือนนี้ไปชาวราศีกันโอกาสที่จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณสูงมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนตำแหน่ง อ่ะ ถ้าพูดในเรื่องของการเลื่อนตำแหน่งแล้ว ชาวราศีกันย์มีโอกาสหนึ่งละได้รับโปรเจกต์ชิ้นบัวแดง สอง ได้รับความ เอ็นดู ได้รับการอุปการะคุณจากเจ้านาย ได้รับการอุปถัมภ์ได้รับการส่งเสริมจากเจ้านาย จนทำให้ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นั้น ได้ตำแหน่งที่ดี ได้งานที่ดี ได้โปรเจกต์ชิ้นบัวแดง ได้งานที่ดี ได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้น ได้โบนัสมากขึ้นนะคะ จะเป็นแบบนั้นในเรื่องของการงาน เพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์คุณเตรียมตัวได้เลย ยิ่งใครอย่างที่ผู้อ่านพูดถึงแต่แรก ใครทำงานราชการรัฐวิสาหกิจ จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง ได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนสายงานย้ายสายงานไปในทางที่ดี มีโอกาสได้การเงินมากขึ้นด้วย และบางคนนะคะ ถ้าใครกำลังจะเกษียณคุณจะได้เงินก้อนก้อนใหญ่ อยู่กินสบายเลยนะคะ อยู่ไปก่อนนะคะ ถ้าใครยิ่งทำงานราชการแล้วก็กำลังจะปลดเกษียณ แล้วก็เงินก้อนนี้บอกเลยค่ะทำให้ชาวราศีกันเนี่ยอยู่กินสบายนะคะ และแต่อย่าลืมเราได้เงินเกษียณอย่าเอาเงินไปลงทุนกับคนที่เรารู้จักนะคะ ต้องศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองก่อนในสิ่งที่เราจะทำนะคะ เพราะการเงินเราจะโดนหลอกอย่างที่บอก นะคะ ในเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะ เพราะว่าจะมีเขาเรียกว่าจะมีคนรู้จักนี่แหละแนะนำมานะคะ แล้วแถมอยู่ตำแหน่งที่สามที่ที่สามที่หกตำแหน่งที่แปดดันมาอีก The Lover นั่นหมายความว่าอาจจะมีเอารูปลักษณ์ของตัวเองมาทำเป็นจีบมาชวนเรานะ ตรงนี้ผู้อ่านค่อนข้างที่จะเป็นห่วงและกังวล กลัวเจอคนที่เขามีประสบการณ์มากๆอะค่ะ เหมือนเพื่อนผู้อ่านจริงๆก็คือเจอมาแหละ แต่ว่าก็คือมันเรื่องราวมันเยอะนะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ระวังเรื่องนี้ให้มากๆค่ะ เตือนไว้จริงๆเลย เพราะว่ารู้สึกห่วงนะคะ โอเคค่ะ ถ้ามองในเรื่องราวของการเงินจะประมาณนี้ แน่นอนนะคะ มีโอกาสได้เก็บ ได้เก็บเงินนะคะ ได้ซื้อทรัพย์สิน ได้ซื้อบ้านเป็นของตัวเอง หรือได้ซื้อคอนโดเพื่อลงทุน มีนะคะ มีโอกาสได้ หรือบางคนเนี่ยได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้งานราชการต่างๆ ก็คือค่อนข้างดี เป็นไปในทางที่ดีเลยนะคะ ส่วนถ้ามองในเรื่องราวของอุปสรรคแล้วแล้วก็ถ้าใครกำลังรอคอยข่าวคราวดีๆ สิ่งดีๆกำลังจะมาเนี่ย รอนิดหน่อยนะคะ ผู้อ่านมองว่าปลายเดือนมีโอกาสได้ยินข่าวดีนะคะ ที่จะมาว่าจะเป็นการรอคอยใครบางคน การรอคอยที่จะได้วีซ่าเดินทางไปต่างประเทศ การที่จะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ ได้ไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ เพราะมาหมดเลยนะคะ ภายในเดือนนี้ แต่ขอเวลาประมาณสักประมาณ ปลายเดือนเมษายน ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คุณมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศ ได้ไปทำงานที่ต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งว่าใครอยากทำธุรกิจของตัวเอง ไม่อยากเป็นลูกน้องใครก็ให้รอปลายเดือน นะคะ รอปลายเดือนผ่านพ้นช่วงจังหวะเนี้ยแรกๆเนี่ยค่ะไปก่อน แล้วคุณจะโชคดี การเงินคุณจะมาจะมีคนเข้ามา support นะคะ ส่วนในเรื่องราวของคู่ครอง คนรัก คนที่แต่งงานแล้วนะคะ อย่างที่บอกตรงนี้มันมีเจ็ดดาบเข้ามา และมี The Chariot เข้ามา จะมีบุคคลที่เขาเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์ ของชาวราศีกันย์ เพราะฉะนั้น The Lovers ก็มานะคะ ดาบก็มานะคะ Strength ก็มา คุณจะเจอแรงกดดันนะ คุณจะเจอความหนักใจ จะเจอสิ่งที่ตรงเนี้ยเข้ามาทำให้เราหนักใจนะคะ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบการชวนคุณไปทำบุญ ชวนไปไหว้พระ ชวนไปอะไร ก็แล้วแต่มาในรูปแบบความเป็นเพื่อน ความรู้จักหนึ่งละเขาอะแอบชอบเรา เขาอยากอยู่ใกล้เรา โดยไม่ได้มองว่าชาวราศีกันนั้นมีคู่แล้วนะ แต่งงานแล้วมีลูกแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ชาวราศีกันจะต้องระวังทุกๆรูปแบบที่คนที่เขาเข้ามาชอบเรา มาแอบชอบเรา จะใช้ทุกวิถีทางในการชักชวนชักจูงเรานะ เพื่อให้ได้อยู่ใกล้เรานะคะ คุณอาจจะมีปัญหาระหองระแหงหรือทำให้แฟนของคุณเกิดความหึงหวง นะคะ เพราะฉะนั้นจะตรงนี้เรื่องความรักจะต้องระวัง ถ้าไม่อยากให้มีปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้น ถ้ามีโอกาสได้ทำบุญนะคะ ชาวราศีกันคนรักของคุณกับชาวราศีกันเนี่ย จะต้องคอย เขาเรียกว่าทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันบ่อยๆนะคะ ใส่บาตรร่วมกันบ่อยๆ อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรร่วมกันนะคะ เอามือประสานกันในการที่จะกรวดน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ให้เหมือนตัวคุณเองน่ะได้มีบุญบารมีมีวาสนาต่อกันยาวนาน จะได้ลดอุปสรรคที่กำลังจะเข้ามานะคะ เพื่อนๆ ส่วนใครที่ ต้องบอกว่าคนโสดเนี่ย นะคะ คนที่โสดมานานมาก คนที่อยู่มาจน สี่สิบ ปีแล้วยังไม่มีแฟนนะคะ หรืออยู่มาจน สามสิบ กว่าแล้วก็ยังไม่มีแฟน คุณเดือนนี้นะ จะบอกว่าคุณจะมีเสน่ห์นะ คุณจะมีคนเข้ามาชอบมารัก มาแอบรักนะคะ มาแอบชอบ มาขอเป็นแฟน คุณอาจจะเจอทั้งคนที่ทำงานราชการเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นครู เป็นวิศวกร คือมาจากไม่แน่ใจว่าชาวราศีกันเนี่ยคือเล่นเขาเรียกว่าเล่น แอปออนไลน์หรือเปล่า คุณจะเจอจากหลากหลาย อาชีพการงานเข้าหา นะคะ แต่ส่วนมากแล้ว King Swords เนี่ยครับทับตัว คุณอาจจะมีทำงานทางด้านทางด้านที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับราชการตำรวจ คุณมีโอกาสได้เจอนะคะ หรือคนที่อายุมากกว่าคุณอย่างเงี้ยค่ะ หรือทำงานที่ เป็นระดับหมอไปแล้วนะคะ เป็นระดับหมอ เป็นระดับอาจารย์ที่แบบขั้นจบด็อกเตอร์อย่างเงี้ย คุณมีโอกาสได้เจอนะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าคู่ตรงนี้มาไหม แน่นอน The Lovers ก็มา สองคัพก็มา สองถ้วยก็มา คนนี้กำลังเดินทางมาหาคุณ คุณอาจจะกำลังรอคอยใครบางคนอยู่อีกก็ได้ เพื่อที่จะกลับไปด้วยกัน ไปทำงาน ไปทำธุรกิจ ไปใช้ธุรกิจชีวิตด้วยกันที่ต่างประเทศ คุณอาจจะเจอคนต่างชาติต่างศาสนา หรือศาสนาเดียวกัน นับถือเหมือนกัน แต่อยู่คนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีกันลัคนากันจะมีโอกาสได้เจอคู่ครองที่กำลังเดินทางมาหา ข้ามน้ำข้ามทะเล บินลัดฟ้ามาหาชาวราศีกันย์ ส่วนคนที่ อ่ะต้องพูดในเรื่องของ การเงิน ฐานการเงินคู่ครองชาวราศีกันย์จะเป็นคนที่มีเงินที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงิน จะมาจากไหนไม่รู้ แต่ว่าคนเนี้ยมีความมั่นคงทางด้านการเงินแน่ๆ แต่ให้ระวังดีๆนะคะ ด้วยความที่มีเจ็ดดาบ นะคะ เราต้องระวังแล้วก็พูดคุยอย่างมีชั้นเชิงกับเขา อย่าให้เขาเหมือนมาล้วงความลับเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเจ็ดดาบเนี่ยคุณจะเจอคนฉลาดอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ถ้าจะเปิดใจเจอใครสักคนก็คือให้เขาเหมือนเราคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนหกดาบนะคะ ถ้าคุณกำลังรอคอยใครบางคนกลับมาเลิกลากันไปแล้วกลับมาจะมีคนกลับมาหาชาวราศีกันย์ มาคบหาดูใจกันอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ชาวราศีกันย์เป็นต่อนะคะ คุณจะถูกเอาอกเอาใจ ถูกเปย์ อยากไปไหนอยากทำอะไร คนนี้จะเป็นคนดูแลชาวราศีกันย์ทั้งหมด นะคะ ส่วนผู้ชายนะคะ คุณมีโอกาสได้เจอคู่ครอง ได้เจอสาวเจ้าเสน่ห์ แต่จะเป็นแม่พระ เป็นคนที่ชอบทำบุญ เป็นคน และก็เป็นคนที่ชอบเดินทาง และอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี ที่ชาวราศีกันย์มีโอกาสจะได้เจอ อาจจะเจอกันผ่านการทำงาน อาจจะเจอกันผ่านการแชทกันก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้สื่อออนไลน์ก็ไปได้หมดแล้วในการเจอกันนะคะ ถามว่าเจอกันครั้งนี้ดูให้ดี หนึ่งในนั้นคือคู่แท้ที่ชาวราศีกันย์จะได้ปักหลักปักฐานแต่งงานเป็นคู่กัน คุณทั้งคู่มีบุญญาธิการมีวาสนาต่อกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน จากหน้าไพ่นะคะ และมีโอกาสวนเวียน เพราะฉะนั้นคำว่าการกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งของหกดาบที่ว่าอ่านเอ่ยถึงเนี่ย อาจจะเป็นการที่คู่ของคุณที่รอคอยกันอยู่เนี่ยมีการกลับมาเจอกัน อาจจะเคยเป็นเนื้อคู่มากันมาก่อนนะคะ พอกลับมาครั้งนี้ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนก็มีใครบางคนดึงคุณทั้งคู่นะคะ กลับมาเจอกัน เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องราวที่ดี ขอให้ชาวราศีกันย์ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ทำให้ชาวราศีกันย์เพื่อนๆกัลยาณมิตรของผู้อ่านมีกำลังใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินความรักนะคะ ความปรารถนาและความสำเร็จนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ผู้อ่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ